รู้จักแอดมินซะด้วย
อ้าวขอให้ตุร่ำรวยถูกหวยทุกงวด
อาจารย์
ค่ะแข็งแรงแข็งแรงค่ะสวยวันสวยคืน
รวยอยู่แล้วรวยอีกนะจ๊ะ
ขอให้เพื่อนตู้สุขภาพแข็งแรงรวยๆค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วเจอกันนะเชียงใหม่
ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอให้ตุ๊สุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยจ้า
ถูกหวยทุกงวดขอให้ตู้มีความสุขมากๆนะคะ
ตู้มีความสุขมากๆนะคะสุขภาพ
ขอให้มีโชคมีลาภถูกหวยลอตเตอรี่ทุกงวด
คิดหวังสิ่งใดขอให้ประสบผลสำเร็จ
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย
Happy
ไม่
birthday to you
แตกแตก
Happy birthday to you
แตกแตก
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
มีสุขมีวันเกิดสิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่
จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน
ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ให้คนรักมากมีดาตื่นทำสิ่งใดก็ลุล่วงราบรื่น
อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
โย
โย
โยโย
โย
ขอบคุณอาจารย์ทั้งหลายนะจ๊ะ
จ้า
เฮ้ยเพื่อนอย่าเรียกอาจารย์เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ใช่อาจารย์อาจารย์เกษียณทั้งนั้นอ่ะ
จ้า
เลิกสอนแล้ว
จ้า
เลิกสอนแล้วเลิกสอนแล้วค่ะโชคดีค่ะโชคดีค่ะ
จัดอีกจัดอีกจัดอีก ปีหน้า
บาย
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ